ไม้ดัดรูปทรงแปลกตาจำนวนมาก เป็นฝีมือของพระอธิการสุนทร สนทโร เจ้าอาวาสวัดธัมรัตคูหา อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่หาพันไม้มาตัดตกแต่งเป็นรูปทรงตามจินตนาการ ที่สำคัญอย่างช่วยทำสมาธิกล่อมเกลาจิตใจให้ปล่อยวาง พระอธิการสุนทร สนทโร เจ้าอาวาสวัดธัมรัตคูหา กล่าวว่า มองภาพรวมไม้แต่ละต้นมีทั้งทรงเอียง ทรงเอน ทรงล้ม ถ้าเข้าสู่วิถีธรรมก็เหมือนพื้นฐานของมนุษย์ที่เกิดมาในที่สูงที่ต่ำที่หยาบละเอียด งานไม้ดัดคืองานที่ทำไม้ใหญ่ให้เล็กลง ย่อส่วนลงอยู่ในกระถาง จำกัดพื้นที่ให้อยู่ในส่วนที่เหมาะสม ให้เกิดความสวยงาม ถ้าเทียบกับธรรมะ คือการดำเนินชีวิตที่มีสัดส่วน มีระบบ มีพื้นที่ มีกรอบ ถ้าดูหลักการทำ หากไม้ทรงเดิมเป็นไม้เอนขวา ต้องตัดกิ่งที่ไม่สมควรออกไป เลือกกิ่งที่เหมาะสม แล้วแบ่งสัดส่วนให้มีช่องไฟ มองแล้วมีจังหวะ ถ้าเป็นชีวิตก็เปรียบเสมือนชีวิตที่มีช่องว่าง จะได้ไม่ทะเลาะกัน ให้ตรวจสอบตัวเองว่ามีดีมีเสียอย่างไร ให้ทบทวนตัวเอง จะได้มีกำลังออกไปต่อสู้ ใช้อิทธิบาทสี่เพื่อเข้าไปสู่วิถีทางธรรม ทำให้สบายใจ เพราะบางวันจิตเหนื่อยแต่กายไม่เหนื่อย บางวันกายเหนื่อยจิตไม่เหนื่อย กรรมฐานคือการรวมกายกับจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ทำอย่างไรให้กายและจิตรวมเป็นหนึ่งเดียว จึงมีแนวทางจะทำอย่างไรให้คนเข้าใจว่าพลังงานภายในมนุษย์มีอยู่ ทั้งบวกและลบอยู่ในตัว ดังนั้นมนุษย์กับต้นไม้ทำไมถึงเอามารวมกัน เพราะคือธรรมชาติ แต่ตอนนี้ได้ฝืนธรรมชาติจากต้นใหญ่ทำให้กลายเป็นต้นเล็ก เพื่อย่อส่วนความงามให้เป็นสัดส่วนอยู่ในส่วนของพื้นที่หนึ่ง ทุกคนจะมองเห็นว่ากว่าจะสร้างออกมาได้ ต้องเคลียร์ขยะจากต้นไม้ออกมาเป็นรูปทรงได้ ต้องใช้เวลานาน แต่ให้รู้ว่าทุกคนทำได้ นั่นคือชีวิตบวก อย่างต้นโคดปลายตรงมีเยอะ คือชีวิตพื้นฐานของไม้ต้นนั้นไม่สมบูรณ์ พร้อมครอบครัวไม่มีความสุข ชีวิตต้องดิ้นรน คือชีวิตที่คดบิดเบี้ยวไปมา ส่วนต้นตรงปลายคดมีมาก ชีวิตที่สมบูรณ์แบบเป็นไม้ที่สวยงาม แต่พอระยะปลายก็ใช้ชีวิตไม่ถูก ก็เลยเป็นปลายคด สอนให้เห็นเหตุและผลแห่งความเป็นจริง เรียนการตัดต้นไม้มานานเกือบสิบปี เพราะใจชอบ อยู่กับธรรมชาติ ทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับผู้ที่มาวัด ให้เกิดในสถานที่การปฏิบัติธรรม ไม่จำเป็นต้องมานั่งปฏิบัติธรรม สมาธิที่ดีไม่ได้อยู่ที่ตอนหลับตา การเคลื่อนไหวที่ดีสามารถปฏิบัติธรรมได้ ใช้การมีศิลปะที่อยู่ในตัว สร้างงานที่เป็นประโยชน์ ฝึกสติ ทำให้สถานที่เกิดการพัฒนา เกิดประโยชน์ สาระ ได้ปัญญาในธรรม
ทรงของไม้แต่ละต้นมันไม่เหมือนทรงเดียวกันทั้งหมด แต่ละต้นทรงตรงทรงเอียงทรงเอนทรงล้ม เพราะนั้น มันเข้าถ้าเข้าสู่วิถีธรรมมันก็มือเหมือนพื้นฐานของมนุษย์ พื้นฐานของบุคคลทั่วๆไปที่เกิดมาในที่สูงที่ต่ำที่หยาบที่ละเอียดเพราะนั้นมันคือชีวิต งานไม้ดัดคืองานที่ทำไม้ใหญ่ให้ เล็กลง มันต้องเป็นการรังแกเขา รังแกเขาก็คือเราต้องทำให้เขา ย่อส่วนลงแล้วอยู่ในกระถาง ก็เท่ากับว่าจำกัดพื้นที่ของเขาให้อยู่ในสัดส่วนที่อันเหมาะสมแล้วให้เกิดความสวยงาม ถ้าเทียบกับธรรมะมันคือการดำเนินชีวิตที่มีสัดส่วนมีระบบมีพื้นที่มีรั้วมีกรอบ ทีนี้ คำถามที่ว่าใช้หลักการอะไรเราก็ต้องดูไม้เดิมพื้นฐานเดิมถ้าไม้ทรงนี้เป็นไม้ทรงนอนทรงเอนลักษณะเอนเอนไปทางขวา จะเรียกว่าเอนชายในภาษาของช่างช่างต้นไม้ เรียกว่าเอนชาย ลักษณะเอนชายเราก็จะต้อง จัดกิ่งที่สมควรไม่ให้มันเกะกะไปทั่ว เลือกกิ่งที่คิดว่าเหมาะสม แล้วแบ่งสัดส่วนให้มีช่องไฟเพื่อที่มองออกมาแล้ว มี มีจังหวะ ถ้าเป็นชีวิตก็เป็นจังหวะของชีวิตที่มีช่องไฟเว้นวรรคไว้ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่ตีกันมั่วชีวิตเราไม่ใช่หลากหลายและชนกันทุกอย่างในวันเดียวกันทุกอย่างรวมกันหมดเลยแล้วไม่แยกมันออก มันก็เหมือนกับแบกภาระทั้งวัน แล้วไม่เคยมีช่องไฟให้เขาได้ว่างเลย ไม้มันก็จะกลายเป็นกระจุก เพราะนั้นวันหนึ่งหนึ่งเราต้องมีโอกาสแบ่งช่องไฟให้เขา เวลาที่เหมาะที่สุดคือช่วงก่อนนอน ตรวจสอบตัวเองวันนี้วันนี้มีดีเท่าไหร่มีเสียเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับพระธรรมคำสอนของพระศาสดาไม่ได้นอนนิ่งอยู่ในตำรา เช้าสายบ่ายค่ำหมุนเวียนมาทบทวนดูซิว่าวันนี้เสียท่าด้วยเรื่องใด พอถ้ารู้ว่าวันนี้เสียท่าด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม้มันก็ไปกระจุกอยู่ตรงนั้น เวลานี้แหละเวลาชำแหละละ ชำแหละให้มันเปิดโปร่ง เปิดโปร่งเพื่อให้มีช่องไฟ ให้มีโอกาสได้พักบ้าง เป็นกำลังที่จะไปสู้ต่อ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชิดชัยธุระแพง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงกล่าวว่า ได้รับมอบหมายจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยฤทธิ์ศิลาเดช อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง นำนักศึกษาสู่ห้องเรียนธรรมชาติ วัดธรรมรัตน์คูหา เป็นห้องเรียนห้องที่สอง ที่เกิดจากการต่อยอดโครงการ ยู ทู ที รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง ของมหาวิทยาลัยรุ่นหนึ่ง มีนักศึกษามาเรียนกับพระอาจารย์ เป็นผู้สอนหลักโดยห้องเรียนแรกมีพันไม้ที่มหาวิทยาลัย ส่งเสริมสนับสนุนไว้กว่า หนึ่งร้อย ชนิด เป็นต้นไม้ในท้องถิ่น ตรงนี้เป็นห้องเรียนห้องที่สอง น้องนักศึกษาโครงการ ยู ทู ที รุ่นหนึ่ง ต่อยอดมาถึงรุ่นสอง ตอนนี้เป็นผู้ประกอบอาชีพทำไม้ดัดและกระถาง ทางมหาวิทยาลัยให้เป็นวิทยากรสอน จะเห็นว่าผลผลิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ส่งเสริมด้านการศึกษา และผลิตบัณฑิตสู่ชุมชนท้องถิ่นจริงๆ เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล
เห็นนะครับว่าห้องเรียนห้องแรกนะครับก็มีพันไม้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ ส่งเสริมสนับสนุนอยู่ประมาณร้อยกว่าชนิดนะครับร้อยกว่าต้นแต่ละต้นแต่ละแบบไม่มีที่ไหนแตกต่างกันเลยเพราะที่นี่เป็นต้นไม้ที่เอาต้นไม้ของ ท้องถิ่นของเรามาทำไม่เหมือนกับต้นไม้ดัดของที่อื่นนะครับดังนั้นจะเห็นว่าผลผลิตนะครับมาเรื่อยๆจะเห็นว่าอันนี้เป็นห้องเรียนห้องห้องที่สองแล้วนะครับซึ่งนะครับก็มีหลายพันธุ์มีแตกต่างกันนะครับคนที่ยืนอยู่ตรงนี้อันนี้นะครับขอดูหน้าดูดีๆนะครับอันนี้นะครับอันนี้อันนี้ก็คือคุณทองใช่ไหมครับ สนบุตรนะอันนี้เป็นนักศึกษานะครับโครงการ ยู ทู ที รุ่นหนึ่งและต่อยอดมาเป็นรุ่นสองตอนนี้นะครับเป็นผู้ประกอบอาชีพนะครับในการทำไม้ดัดและก็กระถาง นะครับสนใจนะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านจอมบึงให้คุณทองเนี่ยนะครับเป็นวิทยากรในการสอนนะครับ
นายคณิสรสวนบุตรนักศึกษาโครงการ ยู ทู ที รุ่นหนึ่ง และผู้ประกอบอาชีพไม้ดัดและทำกระถางกล่าวว่า ต้องตัดกิ่งไม้แต่ละต้นอย่างต้นตะโก มะขาม หมากเล็กหมากน้อย มะสัง ใช้ได้หลายชนิด วัสดุการเลี้ยงมีดินขุยมะพร้าว ปลูกในกระถางที่ทำเองตามจินตนาการ ดูตามแบบไม้ดัดที่เล่นหากัน รูปทรงออกมาสวยงามแปลกตาตามจินตนาการ ซึ่งได้รับการเรียนรู้ถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้การทำไม้ดัด บอนไซเป็นอาชีพเสริม ช่วยฝึกจิตการทำสมาธิ มีจิตใจที่สงบเป็นแนวทางการใช้ชีวิตที่ดี ติดต่อสอบถามเจ้าอาวาสวัดธรรมรัตน์คูหา โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หรือนายคณิสรสวนบุตร นักศึกษาโครงการ ยู ทู ที ผู้ประกอบการไม้ดัด โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หนึ่ง สอง สี่ แปด หก ค่ะ